สวัสดีครับ MT Custom Car นะครับผม อ่ะแกะเลย แกะทุกกล่องเลย ตอนนี้ก็กำลัง สินค้านะครับเข้ามานะครับกำลังแกะสินค้าเช็คนะครับ แล้วก็เตรียมจัดส่งให้ลูกค้า ชุดนี้เป็นชุดปีกนก 150 cc นะครับผม นี่นะครับ เป็นชุดดุม 4 รูนะครับผม4 รู 100 4 รู 110นะครับที่มานะครับผมแต่ดูว่าชุดไหนเป็น4 รู 100ชุดนี้ก็จะมีอุปกรณ์ครบเซตเลยนะครับ พวงมาลัย ชุดน็อตก็มีให้นะครับผม ชุดน็อตมีให้ครบเซตเลย ตัวนี้เป็นตัว มีเกียร์ฝากนะครับ เป็นตัวที่มีเกียร์ฝาก ลูกค้าอยากได้แบบมีเกียร์ถอยนะครับผมตัวนี้นะครับ มีเกียร์ฝากด้วย ชุดนี้ขอดูชุดนี้หน่อย
กลับด้านก่อนนะ
กล่องแพ็คให้มา ตัวนี้เป็น มอเตอร์เอาออกมาวางข้างนอก แพ็คมาให้อย่างดีนะครับผม ตัวนี้เป็นชุดมอเตอร์ นี่เป็นกล่อง controller นะครับกล่อง control นะครับ
ปลั๊ก
ปลั๊กเกนนะครับปลั๊กเกนใส่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะใส่เป็นเพลาได้ โอเคแยก วางนี้ วางไว้เลย เดี๋ยว ไปไล่ดูนะครับผมว่ามีของใครบ้างนะครับ pre-order นะครับ เป็น ขายอุปกรณ์อะไหล่ ATV นะครับอะไหล่ buggy รถสร้างนะครับราคาถูกนะครับผม ที่เป็นอู่เป็นช่างนะครับก็สนใจ สั่งได้นะครับนำเข้ามานะครับผม ให้ช่างไปต่อยอดได้นะครับไปประกอบ ให้ราคาส่งนะครับถ้ามีจำนวนให้นะครับผม มาดูนะครับ ว่าชิ้นนี้จะเป็นอะไรตัวนี้เป็นล้อขอบ 12 นิ้วนะครับผม ขอบ 12 นิ้วสายลุยนะครับ สายลุยอยากได้ลุยๆนะครับยางเป็น 25 นะครับ 25 คูณ 10 ขอบ 12 นะครับผมขอบ 12 นิ้วนะครับตัวนี้นะครับใส่บักกี้นะครับ เช็คนะครับผมดู นี่น่าจะเป็นขอบ7นิ้วนะครับผม นี่น่าจะเป็นชุดเพลา ชุดคิด ชัวร์ล้อขอบ6นะครับ ตัวนี้เป็นอะไรครับผม ช่างแจ็คเป็นอะไรครับ
ล้อ
เป็นล้อเป็นชุดคิด นะชุดนี้น่าจะเป็นชุดคิดนะครับ ชุดคิดล้อขอบ6นิ้วนะครับ นี่ล้อขอบ6นะครับ พวงมาลัยเอาวางตรงนี้หน่อยรีวิวให้ดูหน่อยครับว่าได้อะไรบ้างครับในชุดคิดครับเริ่มจากล้อนะครับตัวนี้พวงมาลัยนะครับผม เอามาทีละอย่างเลยครับ โช้ค นี่อะไรครับ เป็นชุดเพลานะครับผมชุดเพลาน่าจะเป็นชุดเดียวกับตัวนู้นนะครับ ตัวไฟฟ้านะครับ ชุดเพลานะครับ พร้อมดิสนะครับ ใครที่จะไปทำไฟฟ้านะครับนี่อีกหนึ่งข้างนะครับผมชุดเพลา ชุดไฟฟ้าทำไฟฟ้าสำเร็จเลยนะครับ มีครบทุกอย่างมีมอเตอร์มีกล่อง control นะครับ มี rack พวงมาลัยมีพวงมาลัยครบเซตเลย ลูกค้าแค่เพียงไป นี่อะไรครับ
น็อต
ชุดน็อตนะครับผมครบเซตเลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปหานะครับ ข้อดีคือมันจบเลย ไม่ต้องไปยุ่งยากไปวิ่งหาซื้อน็อตอันนี้อะไรครับ
นี่เบรก
เป็นไม่ใช่เบรก
คันเร่งคันเร่ง
เป็นชุดกล่องไอชุดแป้นเหยียบ คันเร่งนะครับผมตัวนี้นะครับขออนุญาตไม่แกะถุงเลยนะครับผมเพราะว่าของลูกค้าก็ได้แพ็คไปเลยนะครับ เตรียมส่งนะครับเอามาเช็คก่อน นี่อะไรครับ
ปีกนกหน้า
ชุดปีกนกหน้านะครับผมครบเซตนะครับ1คู่ ตัวนี้เป็น rack พวงมาลัยนะครับผมนี่ครบเซตเลยนะครับ นี่เป็นตัวเริ่มต้น rack พวงมาลัยนะครับผมตัวน้อย มาอะไรอีก เป็นดุมคอม้า มาดูหน่อยเป็นไงบ้างดุมคอม้าเซตนี้นะครับครบเซตเลย เป็นคอม้ากับดุม3รูนะครับโอเค วาง เดี๋ยวเราแพ็คให้ใหม่นะครับ ยอยนะครับดิสเบรกนี่ยอยพวงมาลัยนะครับผม ครบเซตโอเค ชุดดิสเบรกนะครับดิสเบรกปั๊มเบรกปั๊มกระทุ้งนะครับครบเซตเลยนะครับลูกค้าไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มเติมนะครับครบเซตเลยนะครับโอเควาง เป็นคันเร่งครบแกะนี้ให้ดูหน่อยอยากเห็น เป็นล้อขอบ10ใช่หรือเปล่า สายทางเรียบนะครับต้องตัวนี้เลยครับสวยครับ ล้อขอบ10นะครับ สำหรับขอบ10ลายนี้นะครับลูกค้า ไปทำไป3ล้อนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ชุด kit ก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับผม add ไลน์เข้ามาที่เบอร์ 0882930366 นะครับ เป็นชุดอะไหล่ ATV อะไหล่โกคาร์ทอะไหล่ buggy นะครับผมสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เป็นชุดไฟฟ้าก็มีนะครับผม โอเค ก็วันนี้ก็ ประมาณนี้ครับผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องMT Custom Car ด้วยนะครับ สวัสดีครับ